สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเนมเน่ตัวแสบ วันนี้จะพา รีวิว อี พี สาม ค่ะ ของเล่นจาก ไชน่า ทาวน์ศาลายานะคะ นี่ก็จะเป็นไดโนเสาร์ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ มันจะมีปุ่มกดอยู่ใต้ท้องไดโนเสาร์นะคะ พอกดแล้วก็จะมีเสียง ร้องของไดโนเสาร์เลย อ่าที่ บูธนะคะจะมีให้เลือกมากมายค่ะ มีหลายสีไม่ว่าเป็นสีดำสีเขียวสีเหลือง มีทุกสีมีทุกแบบเลยนะคะ เสียงดัง ข้างในนะคะ มันจะทำกับนุ่น อ่า นุ่น และข้างนอกจะมีความแข็งแรง เป็นยางที่แข็งแรงในระดับหนึ่งค่ะ สามารถคดหรือว่าเคี้ยว มันคือว่ามันขาดยาก วัสดุแข็งแรงโอเคเลย ต่อไป <coughs> ชิ้นต่อไปนะคะ เป็น เตาบาร์บีคิวค่ะ เป็นเครื่องเคียงบาร์บีคิว นี่ในกล่องมาหรูหราแบบนี้เลย กล่องใหญ่อลังการมาก พอแกะออกมาข้างในนะคะ ก็จะเจอ พวกของเล่นต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลย เป็นเตา มีไก่ มีจานอยู่ใต้ไก่นะคะ เป็นจานสีชมพู มีข้าวโพด มีพริกไทย มีน้ำจิ้ม ซอส อ่า มีที่คีบให้ด้วย อ่า ที่คีบนี้แอบเบลเลยมาเป็นรูปทรงหัวใจนะคะ สามารถคีบได้นะคะ มีมะเขือม่วง แล้วก็เป็นลูกชิ้นต่างๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยค่ะ เอาหลุดซะแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ สามารถต่อได้ อ่า ตัวป่วนมาอีกแล้ว นี่ ประกอบไม่ยากนะคะ ขนาดก็พอดีกับมือเลย ไม่เล็กมากหรือใหญ่มากจนเกินไป เด็กๆสามารถเล่นได้นะคะ นี่ ไม่อันตรายด้วย เรามาเตรียมเครื่องเคียงกันเลย ก็จะมีถาดลูกชิ้นมาให้สองถาดนะคะ เตรียมน้ำจิ้มกัน อ้าว แอบเอาไก่ไปคดซะแล้ว อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะซื้อมาเล่นไปหลายรอบมาก เพิ่งจะได้รีวิว นี่ คืองานของเขาเกรด ดีในระดับหนึ่งนะคะ คีบได้ย่างได้นี่ ใส่ซอสหน่อยนึ ง เหยาะเหยาะเหยาะ อ่า เอาลูกชิ้นไส้กรอกมาย่างได้เลย ที่สำคัญเด็กๆเล่นได้โดยไม่มีอันตรายใดๆเลย เพราะว่าเป็นของเล่นเฉพาะของเด็กเลย ไม่มีไฟ ไม่มีไฟฟ้า นี่เล่นได้เสมือนจริงมากเลย อ่า เสิร์ฟลูกค้าก่อน ลูกค้าหิวแล้วรอนานแล้ว ย้ำนะคะของเล่นทุกอย่างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะนำมารีวิว เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่กันคลิปหน้า อี พี สี่ค่ะ บ๊ายบาย